สวัสดีครับ เปิดหลังกล่องบล็อก DBT08 อื้อหือ อย่างละสี่กล่องนะ บอก อืม กล่องแรกครับ ใบแรก ฮึบ นี่ใบแรกฟันเทคครับผม ดูมีข้างหลังว่าหุ้ยอ่าได้จอก จอกมาหนึ่งใบ โอเค กล่องแรกนะ ไปกล่องที่สอง อืม ใบแรก ฟอนต์แดง ใบหนึ่งมีไหมอุ้ย ได้จอกสองใบแล้ว สวย กล่องที่สาม ออเดอร์เทเกียร์ได้ไหม โอ้ยากเหลือเกินโหน้องใบเกียร์หนึ่งใบนี้ อ่ะกล่องนี้ไม่ได้เจาะ ไม่ได้ออเดอร์เทเกียร์สักใบเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้ออเดอร์เทเกียร์ได้ฟอนต์แล้วก็ไม่มีเจาะ บล็อกหนึ่งได้ฟอนต์แดงมาสองฟอนต์เหลืองอันหนึ่งแล้วก็ตัวกาดหน่อยแล้วก็เจาะมาสองใบ ต่อไปบล็อกสองเนี่ยของจริง ออเดอร์เอวา <laughs> ออเดอร์เอวา ฮึบจอกโอเคจอกไว้ที่สาม ออเดอร์เอวา โอ้ยฟอนต์เทา อืม โอ้ฟอนต์เขียวอย่างนี้มาละมาใบเดียวกล่องนี้ แย่ละ หุ้ย เกรดหนึ่ง โอ้ยกล้องตัดเลย หูยได้มาหนึ่งใบสวยเลยครับ ออเดอร์เอวาโคตรเวอร์ ได้จอกด้วยเลยไหมอ๋อไม่ได้จอกโอเคคุ้ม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  ขอเป็นออเดอร์เอวากล่องสุดท้าย อ๋อไม่ใช่โอ้โหได้ออเดอร์โรวา โอเคมีจอกไหมอ่าได้จอกอีกใบหนึ่งโอเค ได้ออเดอร์เอวาใบหนึ่งแล้วก็โลโลวาใบหนึ่งแล้วก็เป็นฟอนต์สองสีเลยแล้วก็มีจอกสองใบ แปดกล่องได้ จอกมาสี่ใบเลยนะ